ดูจนจบเรื่องราวเพื่อลุ้นรับ iPhone
วิดีโอวันนี้เราจะมาพูดถึงเหยื่อสามคนจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นพิเศษ อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนมีชื่อเสียงในด้านสัตว์ป่าและความร้อนใต้พิภพ เยลโลสโตนเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนืออยู่ใต้อุทยานแห่งชาติชื่อ เยลโลสโตน ห้องหินหนืดเยลโลสโตนคิดว่าน่าจะเป็นห้องขนาดใหญ่ห้องหนึ่งมันยาว ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร กว้าง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร และลึก สี่จุดแปด ถึง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร เท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์มา แค่ห้องนี้ถ้ามันระเบิด มันสามารถทำลายพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือได้เลยทีเดียว ภูเขาไฟนี้ก่อให้เกิดความร้อนใต้พิภพ เช่นกีเซอร์ และน้ำพุร้อน น้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่เช่นกัน เพราะมันยิงน้ำทุกๆ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที น้ำพุร้อนของอุทยานมีตั้งแต่สนามอุ่นไปจนถึงหม้อต้มน้ำ และไอน้ำเป็นความร้อนที่เกิดจากใต้พิภพ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม เป็นต้นมา มีผู้มาเสียชีวิตที่นี่เป็นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนจาก ยี่สิบสอง คน ในบ่อน้ำพุร้อนของอุทยาน สาเหตุอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือความประมาทเลินเล่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เดวิด เอเลน เคอร์เวน วัย ยี่สิบสี่ ปี ขับรถผ่านเยลโลสโตนเขาอยู่ใน พื้นที่หม้อระบายความร้อนของน้ำพุ น้ำพุร้อนหลายแห่งในบริเวณนี้มีสีน้ำเงินเขียวและส้ม และมีตั้งแต่ร้อนจัดไปจนถึงเดือด โรนัลด์ แรลิฟ เพื่อนของเขาและมูซี สุนัขของเขาอยู่ในรถ พวกเขาจอดรถเพื่อเยี่ยมชมบริเวณรอบน้ำพุหลากสี เมื่อเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา มูซีวิ่งไปที่น้ำพุร้อนขณะที่พวกเขาลงจากรถ มันกระโดดลงไปในบ่อน้ำร้อนทันที น้ำพุร้อนที่อยู่ด้านล่างเดือดมาก เมื่อมูซีกระโดดลงไปเลยทำให้มันเจ็บปวดทันที เดวิดและโรนันวิ่งไปที่ขอบสระ พวกเขาเรียกมูซี แต่มันกลัวเกินกว่าที่จะว่ายน้ำข้ามมาได้ เดวิดทนดูมูซีตายไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเตรียมตัวว่ายน้ำไปช่วยมูซี เขากำลังจะกระโดดลงไป คนอื่นๆได้ห้ามเขาไว้ เพราะน้ำมันร้อนมาก แต่เดวิดไม่สนใจพวกเขา เขาถอยหลังไปสองก้าว และพุ่งตัวลงไปในน้ำเดือดเพื่อช่วยมูซี เขาจับมูซีไว้ในน้ำที่เดือดแล้วว่ายกลับเข้าฝั่ง เขาลงไปใต้น้ำก่อนที่จะหมุนกลับมา เขาว่ายน้ำไปที่ริมฝั่ง โดยไม่มีมูซี่ เขาอ่อนแอเกินไปที่จะไปถึงริมฝั่ง โรนันเข้าไปช่วยเขาขึ้นมาแต่ เขาถูกไฟไหม้ระดับสองในเสี้ยววินาทีที่โรนันดึงเขาขึ้นจากน้ำ ผู้ที่มาดูพยายามช่วยเดวิดไปที่ทางเดิน เดวิด พูดว่านั่นมันโง่มาก ฉันแย่มาก หลังจากเจอน้ำเดือด เดวิดก็ตาบอด และมีรอยไหม้ระดับสามทุกที่ มีคนอื่นที่อยู่แถวนั้นเข้ามาช่วยเดวิดถอดรองเท้า ผิวหนังส่วนใหญ่ที่เท้าของเขาลอกออก และผิวหนังส่วนใหญ่ที่ร่างกายของเขาก็ลอกออกเหมือนกัน เขาเสียชีวิตจากไฟลวกในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ซอลต์เลกซิตี้ เดวิดพยายามช่วยมูซี่อย่างกล้าหาญแต่เขาเสียชีวิต แม้ว่ามันจะดูสวยงามแต่มันก็เป็นหม้อน้ำเดือดที่อันตรายดีๆนี่เอง ผู้ที่มาเที่ยวสวนสาธารณะแห่งนี้หลายคนถูกไฟไหม้ขณะพยายามช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงของพวกเขา โฮเซ มลีเนอร์ทำงานเป็นพนักงานซ่อมบำรุงของโรงงานอาหารในแคลิฟอร์เนีย ก่อนรุ่งสางวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โฮเซกำลังซ่อมเครื่องจักรโรงงานขนาดใหญ่ เขาเข้าไปในเครื่องจักรผ่านช่องเปิดทรงกระบอกขนาดใหญ่ และมุ่งหน้าไปทางด้านหลัง ซึ่งจำเป็นต้องทำการซ่อม แต่กระป๋องปลาทูน่าขนาดใหญ่ก็เริ่มกลิ้งเข้าไปในเครื่อง และขวางไม่ให้เขาซ่อมได้ โฮเซจะตะโกนไปที่ลูกกลิ้งพาเลตแต่โรงงานก็ดังเกินไป และประตูเครื่องจักรปิดลงอย่างน่าสะพรึงกลัว เพื่อนร่วมงานคิดว่าเขาอยู่ในห้องน้ำ เพื่อนร่วมงานของโฮเซ กั้นเขาไว้ในหม้อความดันขนาดใหญ่ที่ใช้ฆ่าเชื้อทูน่ากระป๋อง โฮเซรู้ว่าเพื่อนร่วมงานมองไม่เห็นเขาแน่นอนเมื่อประตูปิด เสียงเตาอบอุตสาหกรรมอันน่าสยองขนาดใหญ่สำหรับฆ่าเชื้อกระป๋องทั้งหมดเริ่มขวางทางเขาอย่างช้าๆ เตาอบร้อนถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ภายในสองชั่วโมงมันฆ่าโฮเซอย่างช้าๆ และทรมาน ต่อมาผู้จัดการโรงงานได้ถามหาโฮเซ และประกาศผ่านลำโพง แต่ไม่มีใครพบโฮเซ จนเพื่อนร่วมงานได้มาเปิดเตาอบเพื่อที่จะนำเอาทูน่าออกมา และพวกเขาก็ได้เจอโฮเซเป็นศพอยู่ในนั้นอย่างน่าสยดสยองนั่นเอง บัมเบิลบีฟูดส์ตกลงที่จะจ่ายเงิน หก ล้านดอลลาร์สำหรับการละเมิดกฎความปลอดภัยหลายข้อ และผู้จัดการโรงงานสองคนถูกปรับคนละ สามหมื่น ดอลลาร์สำหรับการไม่ปฏิบัติตามขั้นตอน ซึ่งมีส่วนทำให้โฮเซเสียชีวิต เนวาโดเดลรูอิสเป็นภูเขาไฟสูง ห้าพันสามร้อยสามสิบสี่ เมตร ห่างจากโบโกตาไปทางตะวันตก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร ในโคลัมเบีย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เนวาโดเดลรูอิส หรือสลีพีไลออน ก็เงียบไปเป็นบางส่วน ในปี สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ภูเขาไฟระเบิด ฆ่าชีวิตผู้คนกว่า หนึ่งพัน คนในหุบเขา ตั้งแต่นั้นมาภูเขาไฟก็เกิดอาการปะทุอีกครั้ง ในตอนแรกมีเพียงไอน้ำเล็กน้อย และการสั่นสะเทือนเป็นครั้งคราว แต่ในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การสั่นสะเทือนของภูเขารุนแรงขึ้น จนเจ้าหน้าที่เริ่มวางแผนให้อพยพผู้คนที่อยู่ใกล้บริเวณใกล้ภูเขาไฟออกไป เมื่อถึงเดือนตุลาคม พวกเขาได้สร้างแผนที่อันตรายแสดงตำแหน่งที่ลาวาไหล หรือก้อนหินที่ตกลงมา หากภูเขาไฟระเบิด แต่หลายคนในหมู่บ้านไม่ได้ย้ายออกไป เนื่องจากภูเขาไฟได้สงบมาเป็นเวลาหลายปีมาก จนทำให้ผู้คนมาสร้างบ้านทับเส้นทางไหลของลาวา โอเมเรแซนเชส เด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ มาเรีย แม่ของเธอเป็นพยาบาล ส่วนพ่อของเธอ อันบาโรปลูกข้าว วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นายเบอร์นาร์ด นักภูเขาไฟวิทยาสังเกตเห็นแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ซึ่งเริ่มรุนแรงขึ้นและสงบลงอย่างช้าๆ เขาพยายามเตือนเพื่อนร่วมงานว่าการปะทุของภูเขาไฟกำลังใกล้เข้ามา เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด นาฬิกา ภูเขาไฟยักษ์ย้ายได้ปะทุขึ้น มันพ่นหินและเศษซากขึ้นไปในอากาศสูงกว่า สามสิบ กิโลเมตร หิมะและน้ำแข็งบนยอดเขาละลายจากก๊าซร้อนที่ปะทุขึ้น สิ่งนี้ผสมกับหินและโคลนเพื่อสร้างกระแสโคลนหนาแยกเป็นสี่สายที่เคลื่อนที่ประมาณ หก เมตรต่อวินาที จากภูเขาลงสู่หุบเขา มันสะสมขยะเหลวจนกว้าง ห้าสิบ เมตร ลึก สอง เมตร โคลนไหลก้อนหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้าน สัญญาณต่างๆเกี่ยวกับไฟฟ้าของทั้งเมืองได้ดับลงตอน ห้าทุ่มยี่สิบห้า นาที ต่อมาเวลา ยี่สิบสามจุดสามสิบ นาฬิกา โคลนร้อนได้ไหลท่วมพื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้าน คลื่นอีกสองลูกจะซัดเข้าใส่เมือง ภายในไม่กี่ชั่วโมงฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่าครึ่ง และทำลายอาคารส่วนใหญ่ โคลนไหลทำลายบ้านของโอเมเรแซนเชส และมันได้บดขยี้พ่อกับป้าของเธอ โอเมเรรอดชีวิตจากผลกระทบครั้งแรก แต่ฐานคอนกรีตของบ้านตรึงเธอไว้ โคลนไหลผสมกับน้ำท่วม โอเมเรเกือบจะจมอยู่ใต้น้ำ โอเมเรและผู้รอดชีวิตอีกหลายคนติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง และโคลนเป็นเวลาหลายชั่วโมงก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะมาถึง เธอย้ายสิ่งของบางอย่างไว้ด้านบน เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมองเห็นเธอ ใช้เวลาเกือบหนึ่งวันหลังการปะทุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเก็บเศษขยะได้มากพอที่จะไปถึงตัวเธอ เมื่อพวกเขาเห็นเธอ พวกเขาเห็นว่าเศษซากที่เกาะเธออยู่นั้นเป็นกำแพงคอนกรีต พวกเขาเกือบหักขาของเธอเพื่อดึงเธอขึ้นจากน้ำ นักข่าวคนแรกในที่เกิดเหตุกล่าวว่า โอเมเรส่วนใหญ่มีความสุขแม้ว่าสถานการณ์ของเธอจะเลวร้ายก็ตาม เธอร้องไห้เมื่อกลัวและอธิษฐานเมื่อมีความหวัง เธอกินขนมหวานและโซดาขณะรอการช่วยเหลือ และร้องเพลงให้นักข่าวฟังเมื่อให้สัมภาษณ์ วันต่อมาผู้คนพยายามหลายวิธีเพื่อช่วยโอเมเรออกจากซากปรักหักพัง เพื่อไม่ให้เธอจม พวกเขาเอายางมาพันรอบตัวเธอ นักประดาน้ำลงไปในน้ำเพื่อตรวจสอบและพบว่าป้าของเธอโอบแขนรอบขาของโอเมเรก่อนที่จะถูกทับ แขนที่ตายแล้วของป้าของเธอยังคงจับเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีไว้ใต้น้ำ พวกเขายังพบว่าต้องใช้เครื่องจักรหนักในการเคลื่อนย้ายเศษซากที่ขวางเธออยู่ ในวันที่สามโรคเนื้อเน่าตาย และภาวะตัวเย็นเกินทำให้โอเมเรป่วย และเธอเริ่มมีอาการประสาทหลอน ในวันนี้นักข่าวมิสเตอร์แฟรงค์ไปเยี่ยมหมู่บ้านและเห็นเหตุการณ์ เลวร้ายกว่าที่เขาคาดไว้มาก หลายคนที่ติดอยู่ในวันแรกยังคงติดอยู่ในวันที่สอง เขาพบกับความโกลาหลและหมดหนทางแทนที่จะได้รับการช่วยเหลือที่มีการวางแผนอย่างดี มีคนติดค้างอยู่มากมาย กระจกแตกจำนวนมาก และเครื่องมือมีเพียงไม่กี่ชิ้นที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมี และมันไม่สามารถเข้าถึงคนจำนวนมากได้ มีคนไม่เพียงพอที่จะช่วยเหลือ รัฐบาลโคลอมเบียถูกวิจารณ์ว่าการช่วยเหลือไม่ดีพอ บางรายงานกล่าวว่าไม่มีทั้งกองทัพทหารและตำรวจมาช่วย แต่รัฐบาลบอกว่าสภาพอากาศทำให้ยากเกินไปที่จะไปถึงเมืองให้ทันเวลา พวกเขาไม่มีเครื่องมือและทรัพยากรที่จะเคลื่อนย้ายอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องข้ามโคลนหลายไมล์ที่ปกคลุมถนนอยู่เพื่อเข้าไปในหมู่บ้าน ในวันที่สามแฟรงค์ได้พบกับชาวนาที่ขอความช่วยเหลือ และพาเขาไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จัก ซึ่งเขาพบโอเมรวัย สิบสาม ปีติดอยู่ในซากปรักหักพัง ใบหน้าของเธอบวม มือของเธอเปลี่ยนเป็นสีขาว และดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม อาการป่วยของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆ วันนี้แพทย์ตัดสินใจตัดขาของเธอเพื่อปล่อยเธอ แต่เนื่องจากพวกเขาไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสมที่จะช่วยให้เธอมีชีวิตอยู่ได้ จึงตัดสินใจปล่อยให้เธอตายเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โอเมเรเสียชีวิตด้วยโรคเนื้อเน่าตาย หรือหวัดเมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ห้า นาฬิกาช่วงเช้าของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบ ชั่วโมงหลังจากติดอยู่ที่ซากปรักหักพัง แฟรงค์ถ่ายภาพของเธอในช่วงเช้าก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เพื่อแสดงความกล้าหาญและความอดทนของเธอในสามวันที่ผ่านมา พี่ชายของโอเมโรรอดชีวิตมาได้ และแม่ของเธอซึ่งออกไปทำธุระได้ยินข่าวการการตายของเธอในการสัมภาษณ์ทางวิทยุ ภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งเลวร้ายที่สุดของโคลอมเบีย การปะทุของเนวาโดเดนรุยฆ่าชีวิตผู้คนกว่า สองหมื่นสามพัน คน และทำลายหมู่บ้าน สิบสาม แห่ง
นั่นคือตอนจบของวิดีโอของเราในวันนี้เราหวังว่าคุณจะชอบเรื่องราวนี้จากทั่วโลก โปรดกด Like และกดติดตามกด Subscribe เพื่อดูวิดีโอของเราเพิ่มเติมที่ปล่อยออกมาสองครั้งต่อสัปดาห์ แสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้เพื่อเข้าร่วมลุ้นรับ iPhone เครื่องใหม่